ผู้ตรวจการแผ่นดินยินดีกับโครงการฝึกทักษะอาชีพเด็กที่ไม่ได้เรียนต่อจนประสบความสำเร็จนะครับหลังจากที่เด็กจบมามีงานทำเข้าสู่ตลาดแรงงานฝีมือโดยในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็เตรียมที่จะขยายกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมด้วยครับ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกรมประชาสัมพันธ์ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าของโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับซึ่งดำเนินงานมาแล้ว หก ปี มีนักเรียนเข้าฝึกอบรมในศูนย์อบรมทั่วประเทศจนจบหลักสูตรอาชีพกว่า สี่พัน คนและกว่า สามพัน คนมีงานทำจริงครับ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกนะครับว่าโครงการนี้เป็นกลไกในการสร้างโอกาสใหม่ให้กับเด็กในการพัฒนาตนเองและก้าวสู่ความมั่นคงในอนาคตโดยเด็กที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเช่นการฝึกทักษะอาชีพกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่สอดคล้องกับตลาดแรงงานขณะเดียวกันก็จะได้รับเงินอุดหนุนค่าอาหารรวมถึงมีที่พักฟรีตลอดระยะเวลาการอบรมอีกด้วยครับ
โดยมีเป้าหมายที่จะดูแลเด็ก นักเรียนที่จบม สาม แล้วไม่ได้เรียนต่อในแต่ละปี ให้มาเข้าฝึกทักษะอาชีพที่สถาบันหรือสำนักงานพัฒนาฝีมืองานจังหวัด ซึ่งมีอยู่ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ประมาณ สี่ถึงหก เดือน แล้วค่อยเข้าไปสู่ตลาดแรงงาน ในฐานะแรงงานมีฝีมือ ลักษณะการฝึกอบรมตามโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย จะเป็นการเรียนฟรีไม่เสียค่าหน่วยกิต กินฟรีคือมีเบี้ยเลี้ยงระหว่างการฝึกอบรมวันละ สองร้อยสี่สิบ บาท อยู่ฟรีมีหอพัก ให้ให้ให้อยู่โดยไม่ไม่เสียค่าเช่า จบแล้วมีโอกาสมีงานทำสูง เพราะว่าก่อนจบ หลักสูตรสำนักงานจัดหางานจังหวัด จะร่วมกับหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมจังหวัด เตรียมตำแหน่งงานว่างในพื้นที่รองรับ
ขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีเรื่องที่ต้องเร่งแก้ไขทั้งปัญหาการเดินทางของเด็กนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลรวมถึงงบประมาณที่ไม่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายในวันหยุดและก็ข้อจำกัดในการเปิดหลักสูตรบางสาขาครับ สำหรับปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งเป้าว่าจะเตรียมขยายกลุ่มเป้าหมายจากเดิมชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกรวมถึงนักเรียนที่กำลังศึกษาชั้นมัธยมปลายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่ากศน.เพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ยังจะต้องเร่งประชาสัมพันธ์เชิงรุกให้มากขึ้นเพื่อให้บรรดาเด็กๆและก็ผู้ปกครองได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ครับ
ยังอยู่